เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่ที่แย่ก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่ก็ยังมีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ถ้าใฝ่ดี Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม และถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข 99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันได้ทางข้อความหรือว่าทาง ไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาล่ะครับวันนี้ผม Nakarin มีดหมอก็ยินดีนะครับต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของครูบาอาจารย์ของเรานะครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง ก็เนื่องจากว่านะครับในวันนี้ผมก็เป็นอีกหนึ่งวันก็ที่ได้มีโอกาสนะครับที่เข้ามาได้มีโอกาสเข้ามานั่งพูดคุยเข้ามานั่งทักทายกันนะครับทางช่อง YouTube ก็อย่าลืมนะครับก็สำหรับนะครับก็แฟนคลับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับทางช่อง YouTube ของผม หากท่านเข้ามาติดตามรับชมแล้วนะครับหากท่านเห็นว่าดูดีนะครับแล้วก็มีประโยชน์นะครับในแต่ละคลิปในวิดีโอที่ผมได้อัปโหลดขึ้นไปนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็อย่าลืมนะครับเข้ามาช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามหรือว่าเข้ามาช่วยกันเชิดชูบูชานะครับบารมีของหลวงพ่อเดิมก็คือให้เป็นที่รู้จักของผู้คนนะครับนะก็คือมากยิ่งขึ้นนะต้องเรียนอย่างนั้นนะครับนะที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็นนะครับมีดส่วนหนึ่งนะครับก็จะได้นำเอามาให้ท่านได้รับชมวันนี้นะครับนะ ที่เห็นอยู่นะครับตรงนี้จะเป็นองค์นะครับนะของหลวงพ่อเดิมนะครับของหลวงพ่อเดิมแล้วก็ ตรงตักนะครับหน้าตักของท่านนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งนะครับนะวัดหนองสีนวลนะเป็นมีดปากกานะยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งเลยนะครับนะ แล้วก็นี่นะครับมาข้างล่างก็จะเป็น ผ้ารอยเท้าของท่านนะ พูดถึงผ้ารอยเท้านี่ก็นะครับเป็นที่รู้จักของผู้คนค่อนข้างที่จะ มากเลยทีเดียวนะครับนะสำหรับคนที่อยู่บนเส้นทางเครื่องรางนะครับก็คงพอจะทราบกันดีในเรื่องของพุทธคุณหรือว่าอานุภาพนะ ก็ เป็นที่นิยมและก็เป็นที่สนใจของผู้คนเป็นอย่างมากนะครับนะส่วนวางอยู่ตรง กลางนะครับก็จะเป็นมีดขนาดเล็กนะเป็นมีดต้องเรียกว่าเป็น ขุดว่านนะครับเป็นมีดขุดว่านแบบสาลิกานะเป็นมีดขุดว่านด้ามไม้ฝักไม้ขนาดจิ๋ว นะก็เป็นมีดที่ไม่ค่อยได้พบไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะครับแต่ผมก็เอามาวางให้ท่านได้รับชมไปด้วยนะ แต่วันนี้ต้องการที่จะนำเอาเกี่ยวกับนะครับก็คือวัตถุมงคลหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลของเรานะ พูดถึงหลวงพ่อลุ่งก็ เป็นที่ทราบกันดีนะครับนะก็เนื่องจากว่าท่านเองก็จะเป็น ทายาทกับหลวงพ่อเดิมต้องบอกว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ เป็นลูกผู้พี่ผู้น้องกันนะครับนะแต่หลวงพ่อลุ่งนี่ก็จะมีอายุอ่อนกว่าหลวงพ่อเดิมประมาณสัก 11-12 ปีประมาณนี้นะ นะครับก็อยู่ อ่อนกว่าหลวงพ่อเดิมนะก็บวชทีหลังนะบวชทีหลังแต่จริงๆแล้วนะครับก็เป็น ถึงบวชทีหลังแต่ท่านเป็นผู้ที่ สร้างนะครับเกี่ยวกับมีดหมอนี่ก่อนนะก่อนหลวงพ่อเดิมต้องเรียกว่าเป็นผู้ปฐมฤกษ์เกี่ยวกับทางด้านเครื่องรางหรือว่ามีดหมออย่างนี้ดีกว่านะ ก็คือเป็นท่านก็เป็นลูกศิษย์นะครับนะของหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองอีกครั้งหนึ่งนะตอนสร้างมีดใหม่ๆก็หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองก็เข้ามาดูแล นะเข้ามาช่วยเขาเรียกว่าทำการนะครับชี้แนะในเรื่องของการทำนะพอทำเสร็จแล้วก็จะ ช่วยทำการปลุกเสกให้ด้วยประมาณนี้นะอันนี้สำหรับหลวงพ่อลุ่งนะครับนะต้องเรียกว่าเป็นผู้ปฐมฤกษ์นะการสร้างมีดการตีมีดนะครับนะ ก่อนใครๆอีกนะก่อนหลวงพ่อเดิมนะก่อนหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ก็ยังว่าแหละนะครับนะก็หลวงพูดถึงมีดหลวงพ่อลุ่งนั้น ท่าน เป็นพระนะครับรุ่นน้องนะครับนะรุ่นน้องหลวงพ่อเดิมแต่ก็ท่านมามรณภาพก่อนนะมรณภาพก่อนหลวงพ่อเดิมนะ พูดถึงมีดหมอของท่านนั้นก็เรียกว่า ถ้าจำนวนที่ท่านสร้างนั้นถือว่ามีน้อยนิดเท่านั้นนะครับมีนิดเดียวนะ ก็ถือว่าเป็นอีกพระเกจิองค์หนึ่งนะครับในเรื่องของมีดเทพศาสตรานี่ไม่ได้ น้อยหน้าใครเลยว่ากันง่ายนะแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นที่รู้จักของผู้คนนี่นะครับนะ น้อยกว่าหลวงพ่อเดิมนะไปนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะไปนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะวันนี้แหละผมก็จะได้นำเอา นะครับ มีดของท่านนะวัตถุของท่านนะครับวัตถุมงคลของท่านนะ หรือเป็นมีดหมอขนาดจิ๋วนะครับนะ เป็นมีดหมอปากกานะด้ามไม้ฝักไม้นะครับเฉพาะใบนี่อยู่ที่2นิ้วเท่านั้นเองนะครับนะ เดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้ท่านชมดีกว่านะ เฉพาะใบนะครับเฉพาะใบนี่ก็นี่นะครับเล็กนิดเดียวเล็กนิดเดียวนะ เรียกว่าจับแทบจะหลุดมือนะครับนะ เล็กนิดเดียวนะ แต่เล็กพริกขี้หนูจริงๆนะครับนะถ้าพูดถึงมีด ปากกานี่คนก็มักจะไป นึกถึงว่ามันต้องเป็นด้ามงาฝักงานะประมาณนี้นะครับจริงๆไม่ใช่นะครับนะ อันนี้เป็นยุคต้นๆของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลจริงๆนะ ก็จะนำมาให้ท่านได้ชมเผื่อท่านต้องการที่จะไปเช่าหาบูชาที่ไหน นะครับก็จะได้ไม่ต้องไปเขาเรียกว่า ไปสงสัยนะ จะต้องมี รูปแบบนะครับนะแบบอย่างก็ไป เผื่อจะไปเช่านะครับนะไปบูชาที่ไหนอย่างนี้เป็นต้นนะ นะครับนะมีความเดี๋ยวผมขออนุญาตจะซูมนะครับให้ท่านดูในเรื่องของ ผิวนะครับของผิวเนี่ยดูความเก่านะดูความเก่าดูความ นี่นะครับ ก็เป็นฝักไม้นะครับเป็นฝักไม้นะแหมรัดก็จะเป็นเส้นลวดนะครับเป็นเส้นลวดเงินนะ เป็นเส้นลวดเงินนี่นะครับนะรวมทั้งกันด้วยนะประมาณนี้นะครับนะที่ท่านเห็นอยู่จะเป็นประมาณนี้นะนี่นะครับ เรียกว่านะ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ขนาดเล็กจริงๆนะครับนะให้ท่านได้ชมในส่วนของภายนอกนะ ในส่วนของภายนอกก่อนนี่นะ นะครับเป็น ไม้นะครับนะ เขาเรียกว่าธรรมชาติจริงๆนะ ให้ท่าน ซูมให้ท่านได้เห็นนะครับ ความ เก่านี่นะครับนะความเก่าของไม้ นี่นะ นี่พยายามจะให้ชมนะครับพยายามจะให้ชมนะ ความงดงามของมีดเล่มนี้นะครับของมีดเล่มนี้ นี่นะครับนะ ดูตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วยนะนี่นะเต็มไปด้วย คราบใครเต็มไปด้วยความเก่านะ หลวงพ่อเดอไอหลวงพ่อลุ่งนะครับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลเนี่ยท่านเป็น คน หัวหวายนะครับอยู่บ้านหัวหวายนะแต่ก็จริงๆสมัยก่อนในยุคนั้นสมัยนั้นนะบ้านหัวหวายเป็นสถานที่นะเป็นหมู่บ้านที่แห้งแล้งกันดารนะ อยู่ไป ก็นะครับหลวงพ่อรุ่งก็ท่านมันแล้งจนเรียกว่าไม่มีน้ำจะกินไม่มีน้ำจะใช้นะ จนในที่สุดนะครับพอท่านบวชเข้ามาแล้วนี่ท่านก็อยากจะ เขาเรียกว่าการเดินธุดงค์นะครับเดินธุดงค์เนี่ยก็ไป เจอนะครับหนองน้ำแห่งหนึ่งนะตอนนั้นก็ยังไม่มีชื่อนะครับนะ แต่หลวงพ่อไปมองเห็นแล้วนี่ก็ หนองนั้นก็จะมีความอุดมสมบูรณ์มากๆนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นกหนูปูปีกอะไรต่างๆพวกนี้นะ มีความอุดมสมบูรณ์ค่อน ข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับนะ พอไปนะครับนะนั่งไป เขาเรียกว่าพักหนึ่งเรามองลงไปในหนองน้ำนะครับก็จะเห็นเขาเรียกว่าโอ้นานาเขาเรียกว่า สัตว์นานาชนิดนะ แต่มันจะมีฝูงเขาเรียกว่ามีฝูงนกพิราบนะครับมีฝูงนกพิราบอยู่ฝูงใหญ่ๆฝูงหนึ่งแต่ท่านเหลือบตาไปเห็นว่ามันจะมีตัวหนึ่งนะครับออกสีนวลๆนะ แล้วก็ที่สำคัญนะก็คืองดงามมากนะครับนะก็คือโดดเด่นนะเป็นตัวใหญ่แล้วก็โดดเด่นมากกว่าเขานะครับนะพอ ตรงนั้นเท่านั้นแหละนะครับนะพอเห็นนก ตัวนั้นแหละก็เกิด ฉุดคิดขึ้นมาว่าจะตั้งชื่อหนองน้ำแห่งนี้ว่าเป็นหนองสีนวลนะเป็นหนองสีนวลนะครับ ท่านก็นึกแล้วเราว่าโอ้ในนะครับในเขต ย่านนี้บริเวณนี้รู้สึกว่าอุดมสมบูรณ์นะไปด้วยสัตว์นานาชนิดนะต้อง ท่านมองเห็นเสร็จปั๊บนะครับพอกลับจากเดินธุดงค์นะครับนะกลับไปถึงบ้านก็ไป ชักชวนนะครับชาวบ้านก็คือส่วนหนึ่งนะอยากจะชวนย้ายไปอยู่นะครับนะ ไปทำสถานที่ปฏิบัติธรรมใน ย่านหนองสีนวลนะก็คืออยู่ริม หนองสีนวลนั่นแหละนะ นั่นแหละครับจึงเป็นที่มาทำให้ก็คือ พาชาวบ้านนะครับส่วนหนึ่งอพยพไปอยู่นะ ในบ้านหนองสีนวลนะ ก็เป็นหลวงพ่อรุ่งท่านเป็นผู้ตั้งชื่อนั่นแหละนะ นั่นแหละครับก็เป็นที่มาอย่างนี้นะในที่สุดก็ ชาวบ้านก็อพยพตามไปเรื่อยๆนะครับก็ไปสร้างโบสถ์สร้างศาลานะครับไปรื้อวัดเก่านะจาก บ้านหัวหวายนะครับไปสร้างอยู่ที่วัดหนองสีนวลนะครับต่อมา เมื่อหลวงพ่อเดิมท่าน มีเขาเรียกว่านะครับนะ ในเรื่องของ มีญาติโยมศรัทธานะครับนะหลวงพ่อเดิมก็มาช่วยนะมาร่วมด้วยช่วยกันมาสร้างนะครับนะ วัด หนองสีนวลเรานี่แหละนะ ปัจจุบันเวลาท่านไป กราบไหว้นะครับวัดหนองสีนวลก็ยังไปเจอโบสถ์นะครับนะหลังของหลวงพ่อเดิมท่านได้สร้างเอาไว้ให้กับ วัดหนองสีนวลนะ ก็ถือว่าเป็นโบสถ์ในยุคหลวงพ่อเดิมท่านสร้างเอาไว้นะครับนะ นั่นแหละครับนะก็เนื่องจากว่าเป็น ท่านเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะ ก็มาช่วยนะครับในการสร้างนะ วัดสร้างศาลาในการนะครับจึงทำให้วัดหนองสีนวลนี่คือเจริญนะครับมาจนกระทั่งทุกวันนี้แหละนะ เอาละนะครับพอถึงตรงนี้แล้วเราก็มาชมในส่วนของนะครับนะมีดนะครับนะ ยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลดูนะ ก็อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับว่าหลวงพ่อลุ่งเป็นผู้ปฐมฤกษ์ในการสร้างมีดตีมีดก่อนใครๆก่อนหลวงพ่อเดิมอีกนะ ก่อนหลวงพ่อเดิมอีกนะครับนะถึงจะบวชทีหลังก็ทั้งเหอะนะ ก็แต่ท่านก็เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะบวชไปแล้วนี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับนะ เป็นพระที่ชอบเดินธุดงค์นะ ไปในป่าเขาลำเนาไพรก็คือ ก็ผ่าน เรื่องราวมาค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นพระองค์หนึ่งที่มีประสบการณ์สูงทางด้าน เวทมนต์หรือว่าวิชาอาคมนะ นี่นะครับนะพอ ดึงออกมานะครับนะก็จะเห็นตะกรุดนะครับนะนี่สัญลักษณ์ของมีดหลวงพ่อลุ่งนะ ก็จะเห็นตะกรุดเม็ดขนาดใหญ่นะครับนะเป็นสีทองนะ เป็นสีทองในเม็ดตะกรุดนะ แล้วก็เป็นเสมานะครับเป็นเสมาใบโพนะเปลวเพลิง นะเป็นเสมาเปลวเพลิงนะครับเดี๋ยว ไม่ค่อยชัดนะครับนะพอดึง ฝักออกมานะครับก็มาดูในส่วนของภายในของฝักบ้างนะครับนะ นี่นะ เรียกว่านะครับเป็น นะครับมี นี่นะครับนะก็เรียกว่าเก่านะเก่าก็จะมีรอยแตกนะผุรอยผุอย่างนี้ดีกว่านะมันจะมีนะครับฝักจะผุไปนิดเดียวนะครับนิดเดียวแต่ก็ยัง ถือว่าครบนะครับนะสมบูรณ์อยู่นะครบสมบูรณ์อยู่นี่นะ นู่นนะครับยันนู่นเลยนี่นะ ยันปลายของฝักเลยนะครับนะให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับเอาละผมก็จะอนุญาตนะครับขออนุญาตจะวางในส่วนของ ฝักเอาไว้นะครับฝักเอาไว้นะ ทีนี้มาดูในส่วนของใบนะครับนะ นี่นะครับนะก็จะเป็น ตอกลายเสมานะครับนะเสมาใบโพเต็มใบแต่เป็นเสมาเปลวเพลิงนะ นี่คือเป็นสัญลักษณ์ของมิตรหลวงพ่อลุ่งณวัดหนองสีนวลนะครับนะก็จะมีตะกรุดนะ ตะกรุดเม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับนะขนาดใหญ่เลยสำหรับมีดเล่มนี้นะ แล้วก็จะมีรอยเป็น3ขีดนะ3ขีดอยู่เต็มนะครับนะ นี่ล็อกหน้าล็อกหลังอันนี้แหละคือเป็นสัญลักษณ์นะครับของมีดหลวงพ่อรุ่งนะวัดหนองสีนวล นะเป็นมีดที่มีขนาดเล็กนะครับนะแต่เล็กพริกขี้หนูนะจิ๋วแต่แจ๋วว่ากันง่ายนะ ถ้าลองดูสันมีดนะ ก็คือ เป็นสันนะครับนะ คมปิ๊บเลยนะนี่นะครับนะเป็นหลังปลาหมอเป็นสันปลาหมอนะ คลิปไปเลยนะครับนะเรียกว่างดงามมากนะครับนะสำหรับมีดเล่มนี้นี่นะ ที่สำคัญท่านลองดูตะกรุดนะ แผ่นตะกรุดเนี่ยนะครับเป็นตะกรุดโทนนะตะกรุดโทนเรียกว่า จะไปหาที่ไหนนะครับนะหาไม่ได้แล้วนะครับหาไม่ได้เลยนะ นี่จะเป็นเสมาใบโพนะครับนะเปลวเพลิงนะ ตัวนี้แหละเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ คำว่าหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลนะ เป็นมีดที่ พบเจอกันได้ยากนะครับเป็นมีดที่หาได้ยากเลยทีเดียวนะ เฉพาะใบก็อยู่ที่2นิ้วนะครับนะรวมด้ามฝัก 4.5 เท่านั้นเองนะ รวมด้ามฝัก 4.5 นะครับ นี่ก็นะส่วน ปลายของมีดนะครับนะลักษณะมีดเนี่ยก็เหมือนกับเป็นมีดชายธงนะแต่เป็นมีดขนาดเล็กเป็นมีดขนาดจิ๋ว นะเป็นมีดนะครับน้องๆสลิกานะแต่เป็นมีดปากกานะครับเป็นมีดปากกาแต่ไม่ถึง5นิ้วนะไม่ถึง5นิ้วเรียกว่าเป็นมีดที่พกพานะครับเป็นมีดผู้หลักผู้ใหญ่เขาใช้กันนะ มีดหลวงพ่อรุ่งนี่ก็ความเข้มขังนะครับนะไม่ธรรมดานะเป็นมีดที่สร้างเอาไว้น้อย นะเป็นมีดที่สร้างขึ้นมาน้อย นะใครๆก็อยากจะมีไว้ในครอบครองเอางี้ดีกว่านะ นี่นะครับนะท่านลองดูผิวพรรณนะ ผิวของเหล็กนะครับผมจะไม่บอกว่าดีอย่างนั้นสุดยอดอย่างนี้นะอยากให้ท่านลอง ใช้สายตาอันแหลมคมของท่านนั้นนะครับลองเข้ามาเจาะลึกลองเข้ามาดูเขาเรียกว่า พินิจพิจารณานะครับนะด้วยกันนะ อย่าลืมนะครับท่านที่ใช่นี่ก็มักจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นๆเขาไม่เห็นนะ เขาบอกว่าสองคนนั้นโยนตามช่องนะครับนะอีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไหร่ก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมนะ แต่ส่วนอีกคนเขามีสายตาที่แหลมคมนะเขาจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเต็มไปด้วย ดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ ในอันนี้ก็จะเป็น สิ่งสำคัญที่สุดนะครับสิ่งสำคัญที่สุดนะเพราะฉะนั้นคนที่จะใช่นะครับคนที่ใช่นี่ก็มักจะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครองนะ เพราะเนื่องจากว่าเขามองเห็นนะเขามองเป็นนะ แต่คนที่มองไม่เป็นก็จะ สูญเสียโอกาสติครับนะสูญเสียโอกาสนะแทนที่จะได้ของดีๆไปไว้ในครอบครองก็ หมดสิทธิ์แล้วนะครับหมดสิทธิ์แล้วนะ บางท่านก็ถามผมเข้ามานะครับอาจารย์อยากจะขอแบ่งสักเล่มหนึ่งนะครับได้ไหมนะครับนะด้วยความยินดีนะครับแต่คนที่จะมาแบ่งนะครับมีดจากผมนี่ต้อง เป็นผู้ที่นะครับอันดับแรกต้องเป็น คนที่มีความรู้เกี่ยวกับทาง เครื่องรางบ้างนะครับนะเกี่ยวกับมีดของครูบาอาจารย์ด้วยนะ ก่อนเลยนะครับนะหรือไม่ก็นะครับอย่างที่สองเนี่ยต้องมีเป็นผู้ที่นะต้องเป็นผู้ที่มีความรักความชอบความศรัทธาในบารมีของครูบาอาจารย์ก่อนนะ นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีสองสิ่งนี่ก็จะลำบากนะครับนะผมก็จะยังไม่อนุญาตนะครับยังไม่อนุญาตที่จะแบ่งให้ไปก็เนื่องจากว่าแบ่งไปแล้ว อาจจะต้องไปมีปัญหานะครับนะก็คนที่ไม่รู้จริงๆเนี่ยเวลาได้ไปแล้วก็มักจะไปตะเวนถามคนนู้นทีคนนี้ทีอะไรต่างๆพวกนี้นะ นะครับการถามคนเป็นเรื่องที่ดีนะการถามคนก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับนะ เป็นเรื่องที่ดีนะ ทำไมถึงต้องให้ระวังนะครับถ้าเกิดไปถามคนผิดคนนะก็หมายความว่าคนที่ไม่รู้ลึกคนที่ไม่รู้กว้างคนที่ไม่รู้จริงขึ้นมานะ ถ้าไปถามคนอย่างนั้นนะครับก็จะทำให้ท่านนั้น เป๋ดิครับนะ ก็จะเอายังไงดีนะครับถามอีกคนก็ตอบไปอีกอย่างถามอีกคนก็ตอบไปนู่นนะก็คือเนี่ยครับมันไม่มีนะ คนที่ไม่รู้จริงนี่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับนะและที่สำคัญนั้นท่านก็อย่าไปคาดหวังว่านะครับจะ คิดว่าคนอื่นนี่จะเห็นเหมือนท่านนะก็จะคิดเหมือนท่านนะประมาณนี้นะครับจริงๆเขา มองยังไงเขาก็เห็นไม่เหมือนท่านหรอกเขาเห็นไม่เท่าท่านนะครับเพราะนั้นท่าน <coughs> จงเชื่อนะครับใน เซนส์ของตัวเองในจริตของตัวเองนะครับนะ อย่าไปเที่ยวถามนะครับนะ แม้กระทั่งตัวผมเองก็ช่างเถอะนะเรียนกันตรงๆอย่างนี้แหละนะครับถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องถามหรอกนะ เพราะคนเรามันมองนะครับนะ มองเห็นไม่เท่ากันนะ เหมือนกับคนที่มองเลข6นะครับนะคนมองด้านหน้าของเลข6ก็จะอ่านว่าเป็นเลข6แต่คนที่มองด้านหลังของเลข6ก็จะอ่านเป็นเลข9นะ นี่ก็เรียนไว้อย่างนี้นะครับนะ คือมองเข้าไปในสิ่งเดียวกันนี่แหละแต่ก็ไม่ได้อย่าไปคาดหวังว่าเขาจะเห็นเหมือนท่านนะคือมองคนละมุมกันนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็ผมถึงบอกว่าถ้าเราเข้าใจธรรมชาติซะ ก็คือเวลาเราอยากจะมีสิ่งของนะครับอยากจะมีไว้นะครับนะมีดหมอไว้ในครอบครองสักเล่มหนึ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับนั่นแหละครับก็ต้องมีความ มีอำนาจในการตัดสินใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะ นะครับไม่ใช่ว่าเอา อนาคตไปฝากไว้กับคนอื่นนะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นแล้วเราชอบแล้วเราประทับใจแล้วนั่นแหละครับนะท่านคือเนื้อคู่แล้วท่านเป็นผู้ที่คู่ควรแล้วนะ ก็จงนะครับนะตัดสินใจไปได้เลยนะ เพราะว่าคนอื่นเขาบารมีเขาอาจจะไม่ถึงท่านก็ได้นะครับนะ คนที่ได้สิ่งเหล่านี้ไปไว้ในครอบครองนะครับนอกจากเป็นผู้ที่มีความโชคดีแล้วนี่นะครับยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นผู้ที่ มีบารมีที่คู่ควรนะครับนะไม่อย่างนั้นก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งเหล่านี้ไปไว้ในครอบครองว่ากันอย่างนั้นนะ เอาละนะครับว่าตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะครับผมก็นะครับนะได้ใช้เวลามา22กับ24วินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่านใหม่ๆนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะ หรือเข้ามาติดตามนะครับก็คือ เขาเรียกว่านะครับนะรับชมทางช่อง YouTube ของผมนะครับนะเมื่อชมแล้วนะครับก็อย่าลืมนะครับหากท่านไหน เขาเรียกว่านะครับนะชมแล้วเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมนะครับนะเข้ามา ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะ ก็คือเพื่อเข้ามาช่วยกันแล้วก็เชิดชูบูชานะครับบารมีของหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ให้เป็นที่รู้จักนะครับของผู้คนเรียกว่า ให้ขจรกระจายไปทั่วนะครับทุกคนทุกแห่งเลยนะ เอาละนะครับสำหรับท่านไหนนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆเอางี้ดีกว่านะท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะ เมื่อเข้ามาติดตามรับชมนะครับหากท่านเห็นนะครับ นะ ตรงไหนที่มันเป็นประเด็นตรงไหนที่มันเป็นปัญหานะ ก็ ให้กดมาที่เบอร์นะครับ 0863291496 นะ เบอร์ 0863291496 นะครับ ก็ในทุกๆคำถามนะครับก็คือ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ